จากการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 2/2565 วันที่ 21 ธันวาคม 2564 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต ได้นำเสนอข้อเสนอเพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านสังคม และคุณภาพชีวิตของเกษตรกร เรื่อง การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรด้านปศุสัตว์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือจังหวัดภูเก็ต สืบเนื่องจากวันที่ 15 ธันวาคม 2564 นายสมศักดิ์ เชื้อสมัน ประธานกลุ่มองค์กรเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือ กลุ่มองค์กรเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือ ได้นำเสนอปัญหาราคาผลผลิตสินค้าเกษตรตกต่ำ เนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบัน ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้ยอดจำหน่ายสินค้าเกษตรน้อยกว่าปกติลงไปมาก แต่ค่าใช้จ่ายต่างๆ ต้นทุนการผลิตมีราคาเพิ่มสูงขึ้น โดยทางกลุ่มองค์กรเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือ ต้องการให้ช่วยเหลือในเรื่ององค์ความรู้ และเทคนิคในการเพิ่มมูลค่าผลผลิต เพื่อให้ผลผลิตที่จำหน่ายมีคุณภาพและราคาสูงขึ้น ตามความต้องการของผู้บริโภค โดยที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต มีมติเห็นชอบมอบหมาย ให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต ร่วมบูรณาการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต กำหนดจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการเกษตรด้านปศุสัตว์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม กิจกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารโดยใช้ศาสตร์การปรับปรุงอาหารแนวใหม่ ในระหว่างวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ชั้น 3 อาคารเพชรภูมิภักดิ์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เพื่อให้กลุ่มองค์กรเกษตรกรได้รับองค์ความรู้ ด้านวิทยาศาสตร์การปรุงอาหารแนวใหม่ พร้อมทักษะทางด้านเทคโนโลยีการแปรรูปอาหารเบื้องต้น ให้แก่กลุ่มองค์กรเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือ